ก็ก่อนหน้าเนี้ยผมรู้จักกับพี่พลคือเริ่มเข้ามาศึกษา Forex ตาม YouTube ครับ ก็ศึกษาพวก Technical Basic ต่างๆ แล้วก็จนมาเรื่อง Price Action นะครับ ก็ได้รู้จักกับพี่พลแล้ว คือประทับใจตั้งแต่คลิปแรกเลยครับ คือเป็นการเรียนฟรีเรียนแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วไม่น่าเบื่อครับ รู้สึกเวลาผ่านไปไวคือแป๊บๆก็จบคลิปแล้วครับ และมีหลายคลิปอีกต่างหากก็ตามดูยาวๆไปเลย รู้สึกพี่พลเนี่ยเป็นคนที่รักการสอนมาก ถ่ายทอดได้เข้าใจง่าย ใช้ศัพท์ภาษาง่ายๆ แล้วก็ทำให้การเทรดดูเป็นเรื่องง่ายครับผม ก็ได้ติดตามเพจอยู่ครับ ก็ศึกษาแนวทางแล้วก็ รู้ว่าสไตล์พี่พลเป็นเทรดสั้น ซึ่งตรงกับจริตเรามากๆ ก็มีความเสถียรและ จากที่พี่พลดูลงในเพจบ่อยๆนะฮะ ก็เป็นการเข้าแบบเดิมๆ แต่ตอนนั้นเราไม่ได้เข้าใจหน้าเทรดหรือว่าหลักการในการเทรดแบบนี้ก็ การแกะหน้าเทรดให้เหมือนเนี่ย ผมว่า <laughs> สำหรับผมมันแทบจะเป็นไปได้ยากครับ ก็มันเหมือนการที่เราเล่นกีตาร์ครับ แล้วเราแบบแกะเพลงเพลงหนึ่งแต่เรายังเล่นแบบปูปูปลาอย่างเงี้ยครับ ก็คงต้องใช้เวลาศึกษา กว่าจะแกะได้ทั้งเพลงอะไรเงี้ยครับผม คือเอาจริงๆก่อนหน้ามาฟังพี่พลนะฮะก็ผมฟังจากหลายๆท่านมาก่อนนะครับ ก็ไม่รู้อะไรดลใจให้มาเรียนที่นี่เหมือนกัน เพราะเราไม่คิดจะจ่ายเงินเรียนอยู่แล้ว <laughs> ก็อยากจะศึกษาเองไปเรื่อยๆ แต่ พอเราดูเกือบครบทุกคลิปเนี่ย เราคิดว่าการลงเรียนที่นี่ก็ เป็นทางลัดที่สั้นที่สุด คือเราอยากจะทำงานเป็นระบบมีหน้าเทรดที่ชัดเจน เพราะความรู้มันเยอะมากกว่าเราจะ จับตัวนู้นตัวนี้มาถอดเข้าถอดออกอีกกว่าจะลงตัวก็คงใช้เวลานานมากครับ คือผมไม่อยากลองผิดลองถูกไม่อยากเสียเวลา แล้วผมติดใจอยู่คำหนึ่ง จากคลิปที่ พี่พลพูดสักคลิปนี่แหละ พี่พลบอกว่า ถ้าพี่พลไม่อยู่แล้วเนี่ย ความรู้เนี่ยจะไม่ตายไปกับพี่พล คือผมสัมผัสได้ว่า ถึงการเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงอะครับ และที่นี่ไม่มีการอวดโชว์กำไรหรือสิ่งล่อตาล่อใจ ผมเห็นเพียงความสำเร็จของลูกศิษย์ที่การันตีว่าเรียนที่เนี่ย นำไปใช้ได้จริง ก็ตั้งแต่ผมเรียนหนังสือมานะ ตอนเด็กๆจนปัจจุบันผมเจออาจารย์มาหลายรูปแบบเลย ทำให้ตัดสินใจไม่ยากที่จะเรียนที่เนี่ย คือผมอยากได้คนเนี้ยเป็นอาจารย์อยากจะเรียนกับคนคนเนี้ย แค่นี้เลยก็ หลังจากดูคลิปใหม่ๆอะล่าสุดของพี่พลก็ทราบเรื่องพี่พลว่าสุขภาพไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย แล้วอาจจะเลิกสอนตอนแรกก็กะจะเรียนฟรีแล้วก็ลองเรียนเองสักปีนะครับ พอรู้อยู่คิดอยู่3 วันเนี่ยก็เลยตัดสินใจเรียนเลย คือ ผมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นมือใหม่แกะกล่องเลยครับคือแบบมั่วสุดๆเลย อะไรที่พี่พลห้ามในคลาสเนี่ยคือผมทำมาหมดละ เลยรู้ว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงแล้วก็เราโดนกับเงินจริงๆด้วยก็เลยจำได้ดีนะ เอาเป็นว่าผมขอตอบเพลงแล้วกันนะ กว่าจะรู้จักจำใจต้องชอกช้ำอีกเนี่ยผ่านมาได้ก็บุญแล้วเหลือแต่ตัวเปล่าๆนี่คือคำตอบนะ นี่ไม่ใช่สัมภาษณ์ที่ผมร้องเพลงให้ฟังนะ โอเคครับ การเทรดเป็นระบบขึ้นมากนะครับคือมีวิธีคิดเป็นหลักการแล้วก็รู้จักรอ ว่าเราควรจะเข้าเทรดเมื่อไหร่สำคัญเลยคือเรารักเงินของเรามากขึ้น และมั่นใจที่จะนำเงินของเราเนี่ยไปเสี่ยงในความน่าจะเป็นที่จะชนะ ซึ่งมันดีกว่าตอนนั้นมากๆคือตอนนั้นผมไม่รู้อะไรเลย หรือเข้ามาเนี่ยเราก็อยากทำเงินก็จริงแต่ว่าการเอาเงินเราไปวางในทุกๆครั้งเนี่ยเราไม่ได้สนใจว่าเราอยู่จุดไหนของตลาด คือถ้าย้อนไปดูเนี่ยคือโห <laughs> ผมแทบจะเอาเงินไปบริจาคให้ตลาดเลยครับ คือหลังเรียนจบเนี่ย ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจ ก็ win rate ก็ ตอนแรกนะ win rate ผมนี่ห่วยแตกมากเลยก็ โดนพี่พลสวนมารอบนึงก็ ตอนนั้นก็ไปงมอยู่สักพักแล้วก็พี่พลก็โทรมา พอโทรมานี่คือแบบเหมือนเราได้กำลังใจได้อะไร หลายๆอย่าง จากนั้นก็ ฝึกจริงจังก็ทำตามที่พี่พลบอกทุกอย่าง win rate ก็ อยู่ราวๆ80 ถึง 90มันจะอยู่ในเนี้ยแต่ไม่เคยไปถึง100สักที ก็น่าจะ เป็นธรรมดาก็มันก็ต้องมี error กันบ้าง ครับแต่ผมก็จะฝึกต่อไปอีกเรื่อยๆครับ คือผมก็เรียนจากใน YouTube มาอย่างเดียวนะครับคือข้อแตกต่างคือที่นี่สอนแบบเข้าใจง่ายๆบ้านๆคือเรียนแบบเพลินๆนะครับไม่โอ้อวดคือ สอนจากประสบการณ์และเตือนจากประสบการณ์จริงๆซึ่งเราไม่ต้องไปโดนเองก็ถือว่าเป็นเกราะป้องกันที่ดีอย่างหนึ่งก็ ที่นี่ไม่เน้นขายคอร์สเลยคือบางที่สอนดูเดี๋ยวก็มาอีกแล้วเดี๋ยวขายคอร์สขายคอร์สอะไรเงี้ย ของพี่พลเนี่ยคือสอนแบบไม่กักเลยครับก็ไอ้เรื่องที่กักไม่กักเนี่ยผมก็มารู้ตอนโรงเรียนนี่แหละ อย่างมีคลิปที่พี่พลพูดถึงว่าอันนี้คีย์แพงเลยนะ เดี๋ยวเรียนในคลาสงอนเอาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็น่างอนนะแบบว่า เข้าใจว่าแบบสอนเพลินๆอาจจะมีหลุดกันบ้างแต่ว่าผมคิดว่าพี่พลอ่ะอยากให้จริงๆครับ แล้วผมเป็นคนหนึ่งนะที่แบบว่าก็เรียนฟรีจากใน YouTube เนี่ยก็ได้อานิสงส์ไปด้วย การเรียน coaching เนี่ย เป็นสิ่งที่ผมต้องการ ผมต้องการให้คนมาบอกว่าเออผมที่ผมทำเนี่ยมันถูกต้องจริงๆใช่ไหมต้องปรับแก้ตรงไหน บางทีเรา ทำอะไรแล้วเราเห็นแค่มุมของเราเองครับ พอถอยออกมาดูมันก็ไม่ได้กว้างมองไม่ได้รอบว่าเออตัวเองผิดอะไร ผมชอบการเรียนแบบ coaching มากกว่าครับ ก่อนเรียนเนี่ยผม ติดขัดทุกตรงเลยนะพี่ ก็คือพอเรียนแล้วก็ผมแก้ได้หมดเลยนะเพราะสิ่งที่เรามีมันเป็นพื้นฐานที่โคตรจะ basic เลยครับการใช้โปรแกรม Trading View MT4 อะไรอย่างเงี้ยฮะการตีเส้น แนวรับแนวต้านอะไรเงี้ยคือ พื้นๆที่เขา มีสอนกันเลยอะ คือมีของติดตัวมาน้อยมาก ตอนเข้าคลาสเรียนก็คือรับอย่างเดียว ไม่ดื้อไม่ซน สิ่งที่เราได้มานอกเหนือจากความรู้เรื่องเทคนิคเนี่ยคือ mindset และจิตวิทยาในการเทรดวินัยของเทรดเดอร์ ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าเปลี่ยนตัวผมไป จากเดิมจริงๆก็ตามชื่อคอร์สเลยครับ Turn to be Trader ครับ ก็คือเนื้อหาเยอะมาก นี่ขนาดผมเรียนจบไปแล้วผมยังเรียนไม่หมดเลยครับมันจะมีพวกทฤษฎีที่เป็นหนังสืออีกเยอะที่ต้องตามเก็บอย่างเงี้ย การเรียงเนื้อหาการสอนเนี่ยถูกคิดและวางแผนมาเป็นอย่างดีแล้วระยะเวลาที่เหมาะสมคือมีก๊อกหนึ่งแล้วก็มีก๊อกสองตามมาอีกคือผมเป็นประเภทที่แบบอยากรู้อยากเห็นอะไรเงี้ยคือถ้าปล่อยเนื้อหาออกมาพร้อมๆกันเนี่ยผมว่าตีกันตายแน่นอนเงี้ย คือการจัดเรียงเนื้อหาเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีลำดับขั้นตอนง่ายต่อการเข้าใจยิ่งถ้าใครดู YouTube พี่พลมาก่อนเนี่ยก็น่าจะช่วยให้ไปไวขึ้นเยอะ การทำการบ้านเนี่ยเป็นขั้นตอนการปฏิบัติที่ผมชอบมากเพราะทฤษฎีเพียวๆเนี่ยสำหรับผมนะ คือเรียนให้ตายไงเอามาใช้จริงผมว่าเป็นไปไม่เป็นอยู่ดีครับคือต้องทำควบคู่กันไป การบ้านต้องใช้เวลาก็ที่นี่จะมี top ของคนที่ทำการบ้านอยู่โหเยอะมากแบบ40-50ชุดเนี่ย ไม่รู้เอาไว้กระตุ้นหรือเอาไว้ขิงกันไม่รู้ <laughs> คือของผมอะตอนแรกก็ ทำนานมากครับประมาณ3 วันนะกว่าจะได้สักชุดหนึ่งเพราะว่า ต้องเปิดทฤษฎีดูการบ้านรุ่นพี่และวิดีโอแล้วทำควบคู่กันไป กว่าจะเข้าใจ ทำได้เองก็ราวๆ10 ชุดถึงจะค่อยๆแบบ เริ่ม ทำได้เองละ ก็ล่นเวลามาเป็น2 วันแล้วก็กลายมาเป็นวันละชุดอย่างเงี้ยฮะ การตรวจงาน ถ้าทำตามที่พี่พลบอกนะแทบไม่มีอะไรต้องแก้เลยเพราะผมทำตามที่บอกอย่างเดียวเลย อย่าเทสวนอย่างเงี้ยแบบพี่พลก็จะพูดในคลิปตลอดเลยว่าอย่าเทสวนนะ ห้ามสวนมาอีกนะอะไรเงี้ยผมฟังประมาณ300รอบได้ละคือไม่มีเหตุผลนะที่ผมต้องไปโดนบ่นเรื่องเนี้ย ถ้าผมจะโดนเนี่ยขอเรื่องที่แบบแปลกใหม่พิสดารกว่านี้ผมจะ happy มากเลยครับ ความรู้ทั้งหมดเพียงพอนะครับคือหากนำความรู้ไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัดแล้วก็มีวินัย คือทุกอย่างถูก set up ไว้หมดแล้ว เราทำตามหน้าเทรด1 ถึง 5ข้อเนี่ยเราเข้าเทรดได้เลยคือมันง่ายง่ายขนาดนี้เลยฮะ คือสำคัญแค่รอให้ถูกจังหวะรอให้ได้ ผมคิดว่าสร้างกำไรได้อย่างยั่งยืนและสามารถทำเป็นอาชีพหลักได้อาชีพเสริมได้ ก็สม่ำเสมอแน่นอนครับถ้ายังอยู่ในกฎและแผนของตัวเองครับผม พอดีผมลงเรียนที่นี่เป็นที่แรกนะครับก็ไม่แน่ใจนะว่าที่อื่นละเอียดกว่าไหมแต่ว่าที่นี่สอนโหดมาก คือ2-3 ชั่วโมงอะต่อวิดีโอแล้วก็มีหลายชุดอีกต่างหากคือในชุดที่เป็นพื้นฐานทฤษฎีครับก็คือสอนจริงๆจังๆเลยคือเนื้อเนื้อเน้นๆ จะเป็นพี่พลคนละเวอร์ชั่นที่เราเคยดูใน YouTube เลยคือจริงจังกับการสอนมากๆแต่ก็ยังมีสไตล์เดิมที่เราคุ้นเคยนะครับก็แค่ไม่มีพักเบรกคุยเล่นหรือว่าแบบเปิดเพลง A Little More Rain อะไรเงี้ยแบบท้ายคลิปอย่างเงี้ย อันนี้ต้องไปแอบเปิดฟังเองให้บรรยากาศมันคุ้นเคย ส่วนชุดตรวจการบ้านก็เริ่มสนุกละ เราจะได้เห็นลักษณะนิสัยจริตการเข้าออกของรุ่นพี่แต่ละท่าน อันนี้ดีเลยทำให้เราเข้าใจหน้าเทรดของพี่พลมากขึ้นเพราะรุ่นพี่ก็ใช้หน้าเทรดแบบเดียวกันต่างกันแค่การเข้าออกช้าเร็วตามจริตของแต่ละท่านอย่างเงี้ยฮะ คือถ้าเรียนวิดีโออย่างเดียวนะผมคิดว่าได้อยู่แต่คงต้องใช้เวลามากกว่าอันนี้สำหรับผมนะคือ บางท่านเนี่ยอาจจะเรียนรู้เร็วเข้าใจเร็วแต่สำหรับผมแล้ว coaching ผมหน่อยดีกว่าคือพอดีเป็นคนเข้าใจอะไรยากแล้วขี้สงสัยครับ ส่วนที่แบบว่า เรียนวิดีโอแล้วเอาไปเทรดเลยหรือว่าเอาไปแอบสอบพอร์ต fund เนี่ย ผมพูดในมุมถึง เรื่องความเสถียรนะครับ คือมันอาจจะทำได้ แต่ในระยะยาวนี่ ผมไม่แน่ใจ คือก็ไม่แน่ใจอยู่แล้วเพราะว่าเขาอาจจะมีของเก่ามาด้วยแล้วมาเรียนวิดีโอพี่พลนิดหน่อย เขาก็อาจจะไปได้เลยเข้าใจเลยอย่างเงี้ยฮะ ส่วนมือใหม่นี่ผมว่าเรียนก่อนดีกว่า ดูวิดีโอเยอะๆไปเลยถ้าไม่เข้าใจก็ถาม ไม่เข้าใจก็ดูซ้ำ จดบันทึกอย่างจริงจังผมว่า ทำได้แน่นอนครับผม รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่นะครับคือที่ต้องตื่นมาเรียน ตอนตี 4ครับคือสมัยเด็กนะผมเรียน8 โมงนี่ยังงัวเงียเลยคือไม่พร้อมที่จะเรียนคือไม่คิดว่าสมองเราจะเปิดรับอะไรเวลานี้ได้ครับก็หรือว่าค่าคอร์สมันค้ำคออยู่ก็ไม่รู้ แต่ตั้งใจเป็นพิเศษครับคือบรรยากาศในคลาสนี่ดีเลยผมว่าพี่พลเก่งมากนะที่ทั้งสอนทั้งคุมบรรยากาศให้การเรียนมันสนุกอยู่ตลอดเวลา และเวลาผ่านไปเร็วมาก พี่พลอ่ะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูงมากการใช้คำพูด ต่อให้มีการบ่นก็สโคปเป็นรายคนไปไม่มีแบบหัวเสียกับคนนี้แล้ว คนต่อไปมารับช่วงต่อของมวลอารมณ์นั้นน่ะก็ยังกลับมาเฮฮาได้เหมือนเดิม คือผมเคยเจออาจารย์แบบโมโหเงี้ยแบบทั้งคาบนี่คือแบบ dead air ไปเลยเงี้ยคือทุกคนก็จะเริ่มนับเวลาถอยหลังแล้วว่าเมื่อไหร่จะหมดคาบเงี้ย แต่พี่พลไม่ได้ดุนะครับแบบว่าเตือนกัน สำหรับผู้ชายก็จะสอนกันแบบแมนๆนะครับแบบผู้ชายคุยกันอะไรเงี้ย ส่วนผู้หญิงนะพี่พลก็จะใจดีขึ้นมาหน่อย ไม่มากหรอกประมาณ 300% ได้ครับผมว่า คือสนุกจริงๆนะครับในคลาสเนี่ยเราได้รู้ได้ฟังเรื่องต่างๆนานาซึ่งเราเป็นคนชอบฟังอยู่แล้วใครพลาดไม่เข้าคลาสเนี่ยคือเสียดายแย่เลยเพราะประสบการณ์ของผู้เรียนแต่ละท่านปัญหาของแต่ละคนเงี้ยเพื่อนในคลาสของเราเงี้ย มันจะแตกต่างกันไปทั้งรุ่นพี่รุ่นก่อนหน้าหรืออะไรเงี้ย มันเลยเป็นประสบการณ์ที่หลากหลาย ก็จะได้แง่คิดได้ฟังเรื่องราวของเพื่อนๆไปด้วย แล้วเวลาผ่านไปไวมากจริงๆแล้วแป๊บๆก็ จบละ6สัปดาห์เงี้ยจริงๆผมอยากเรียนสัก10สัปดาห์ไปเลยอย่างเงี้ย <laughs> ครับผม เข้าได้คมเข้าแล้วพุ่ง stop สั้น อันนี้เป็นจริงตามนั้นเลยครับ เพราะตอนที่ผม back test forward test เนี่ยคือบางเทรดมันก็พุ่งของมันไป ซะอย่างนั้นนะจริงๆนะครับส่วนใหญ่เลย เพราะว่า stop หรือจุดเข้าอะไรเงี้ยแล้วก็วางในจุดที่พี่พลสอนพี่พลใช้มันก็สั้นของมันไปอย่างนั้นนะครับ ทั้งที่เราไม่ได้ไปเจาะจงนะว่าเทรดนี้ต้องสั้นนะเทรดนี้ต้องเข้าแล้วพุ่งนะอะไรเงี้ยฮะ เราเทรดสั้นก็จะได้ผลลัพธ์แบบรวดเร็วผมว่าการเข้าคมเข้าพุ่ง stop สั้นเนี่ย สำหรับที่นี่มันเป็นเรื่องปกติครับผม จังหวะเข้าดีขึ้นมากครับมีความมั่นใจที่จะกล้าเอาเงินเราไปเสี่ยงในทุกๆเทรดนะครับ คือตอนนี้ผม ยังไม่ได้สอบ port fund เลยนะฮะแต่ดูผลการ forward test เนี่ย มีโอกาสที่จะผ่านสูงจริงๆครับถ้าทำตามระบบนะครับ คือพี่พลเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการสอนและผลลัพธ์ของนักเรียน เป็นโค้ชที่ใส่ใจและจริงใจครับผมให้3คำเลย เก่งพูดตรงจริงใจ คือจริงๆผมรู้สึกแบบนี้ก่อนมาเรียนนะครับ ไอ้ประสบการณ์20ปีเนี่ยผมไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงนะแต่รู้ๆว่าคนเนี้ยเก่งจริง คือมันกระจ่างตั้งแต่ตอนผมเรียน YouTube แล้วครับ เวลาใครถามอะไรพี่พลจะตอบได้ทันทีเลยแล้วกลั่นออกมาจากประสบการณ์จริงๆคือทำให้ตอบโต้ได้ทันทีไม่ได้ท่องจำมาพูด ก็รู้สึกว่า เป็นพี่ เป็นพี่มากกว่าแต่ในความจริงๆแล้วเขาคืออาจารย์ เรา ผมยอมรับเลยตรงเนี้ย ยอมรับจากใจเลยว่าเก่งจริง ครับผม เอาเป็นว่าผมไม่ขอพูดในเชิงชักชวนแล้วกันนะแต่ผมจะขอชี้เป้าแทนแล้วกันคือหากใครต้องการเทรดด้วยตัวเองได้อ่านกราฟเองได้วิเคราะห์กราฟเองได้แล้วจริตของตัวเองเนี่ยเหมาะกับการเทรดสั้น ผมว่าที่เนี่ยเหมาะกับคุณมาก คือไม่ต้องกลัวว่าจะเรียนไม่เข้าใจคือหากทำตามคำแนะนำทุกๆคำถามอ่ะ จะถูกตอบไว้ในวิดีโออยู่แล้วถ้าไม่เข้าใจก็ถามพี่พลไปเลยไม่ต้องกลัวว่าจะโดนอะไรคือถ้าไม่เข้าใจก็ถามเลยอย่างเงี้ยทุกอย่างมันถูกเรียบเรียงไว้หมดแล้วเราแค่ทำตามก็พอครับผม คือเอาจริงๆตัวผมอะไม่สนับสนุนของก๊อปอยู่แล้วคือมันเป็นลิขสิทธิ์ทางปัญญาครับคือคนที่คิดระบบนี้ขึ้นมาครับเขาทุ่มเท ลงแรงลงโอ้โหลงเวลาไปเยอะกว่าจะลงตัวเงี้ย การเอาพี่พลเอาวิชาพี่พลไปสอนเลยเนี่ย มันจะได้ระบบของที่นี่ไปก็จริงแต่ไม่มีทางได้จิตวิญญาณหรืออุดมการณ์ของ Trader Overseas ไปแน่นอน ความรับผิดชอบความใส่ใจมันต่างกันคือนอกจากคุณไม่เห็นหัวอาจารย์นั่นแหละคุณยังเอาเปรียบเพื่อนร่วมรุ่นนะครับที่เขาจ่ายเงินเหมือนกันอันนี้ผมพูดในกรณีที่แบบว่าพวกก๊อปเกรดเอนะฮะ คือยกไปทั้งยวงเอาวิดีโอไปขายต่อหรือระบบที่พี่พลออกแบบเนี่ยไปใช้สอนเลยซึ่งมันแย่มากๆครับผม คนที่หลงไปเรียนแล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับ คือเราเริ่มต้นใหม่ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไปคือมันเป็นเพียงเรื่องเรื่องหนึ่งที่เราพลาดไปในชีวิตครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับผม คืออยากฝากว่าให้ดูวิดีโอให้ครบครับคือจดสรุปอย่างจริงจัง หรือไม่เข้าใจก็ดูอีก ทำการบ้านอย่างตั้งใจค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบคือให้เวลากับมันให้มากพอที่เราจะเรียนรู้ได้ตามคือเราเรียนรู้ช้าเร็วอะไรเงี้ยก็ถ้าไม่เข้าใจก็ซ้ำซ้ำซ้ำ โอ้ยังมี7 วันเนี่ย ทำไปเลยแบบไม่เข้าใจเรื่อง Dow Theory ใช่ไหมเรียน Dow Theory แม่ง7 วันไปเลยอะไรเงี้ยไม่เข้าใจให้มันรู้ไปก็ทำตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดคิดไว้ว่าตั้งแต่วินาทีที่เราจ่ายเงินไปแล้วเนี่ย นาฬิกาทรายมันเริ่มร่วงแล้วตุ๊บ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 อย่างเงี้ย ใช้เวลาตรงนั้นให้คุ้มค่าที่สุดครับพอเข้าคลาสเนี่ย คุณจะเข้าใจในสิ่งที่พี่พลแก้ เหมือนเราพูดเป็นภาษาเดียวกันนะฮะคือเราจะเข้าใจว่าเราผิดอะไรผมแอบดีใจทุกครั้งนะครับเวลาที่ผมเข้าเทรดแล้วมันใกล้เคียงกับจุดที่เพื่อนๆพี่ๆในคลาสเข้าอย่างเงี้ย เหมือนว่าเราเข้าใจในหน้าเทรดนั้นจริงๆแล้ว แล้วเวลาพี่พลเปิดกราฟจริงให้ดูเงี้ยของตัวเองนะก็ผมก็ดู key ดูโซนแล้วเฮ้ยตกใจอะแบบเฮ้ยเราวางใกล้เคียงกับอาจารย์เลยนี่หว่าอะไรเงี้ย เออก็ขอให้ตั้งใจครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ